Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ เก้าสิบสี่ ราชาอสูรน้อย ประเภท มังกรสายฟ้า พรสวรรค์ทางสายเลือด หลุดพ้น พรสวรรค์ในการป้องกัน ระดับเริ่มต้น พลังสวรรค์ด้านพละกำลัง ระดับเริ่มต้น พรสวรรค์ด้านความเร็ว ระดับเริ่มต้น เย่เทียนมองไปยังพรสวรรค์ของราชาอสูรในที่สุดเย่เทียนก็รู้แล้วว่าราชาอสูรที่พวกเขาต้องเผชิญหน้านั้นมีที่มาอย่างไร มันเป็นสัตว์อสูรชั้นยอดที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะกลายเป็นระดับราชาในอนาคต ก่อนหน้านี้เย่เทียนได้ตรวจสอบสัตว์อสูรหลายชนิดหนึ่งในนั้นคือสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าซึ่งเป็นสัตว์อสูรที่มีพรสวรรค์ทางสายเลือดระดับหลุดพ้นในตอนนี้มันยังเป็นมังกรวัยเยาว์เมื่อเมื่อมันโตเต็มวัยเป็นไปได้สูงว่ามันจะกลายเป็นสัตว์อสูรระดับราชาซึ่งเทียบได้กับยอดฝีมือระดับราชาของมนุษย์ ดูจากกลิ่นอายของสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าตัวนี้ดูเหมือนมันเพิ่งจะก้าวขึ้นเป็นสัตว์อสูรชั้นยอดได้ไม่นานแต่ด้วยพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับเริ่มต้นพรสวรรค์ด้านพละกำลังระดับเริ่มต้นและพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะรับมือกับมัน เย่เทียนสามารถจัดการกับสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าตัวนี้ได้แต่หากปรมาจารย์ทั้งห้าต้องการที่จะจัดการกับสัตว์อสูรมังกรตัวนี้พวกเขาจะต้องแลกด้วยราคามหาศาล ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทั้งห้าคนถึงต้องการรวมนักรบผู้เชี่ยวชาญมากมายของนานี้พวกมันคงไม่กล้าประมาทความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรระดับสูงไม่ได้อ่อนแอในหมู่พวกมันมีสัตว์อสูรหลายตัวที่มีพรสวรรค์พิเศษหากถูกพวกมันปิดล้อมมันคงจะเป็นปัญหามากเย่เทียนคิดกับตัวเอง ตูมมมปรมาจารย์ทั้งห้าคนพุ่งเข้าปะทะกับสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าอย่างดุเดือดจนยากที่จะแยกออกว่าฝ่ายไหนแข็งแรงกว่ากัน นักรบผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆช่วยกันหยุดกองทัพสัตว์อสูรระดับสูงและเย่เทียนก็เริ่มต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสูงด้วยเช่นกันเพียงแต่เขาไม่ได้คิดจะสังหารพวกมัน เพราะในตอนนี้เป้าหมายของเขาคือคิงคองกระดูกเพชรที่แห่งนี้มีสัตว์อสูรระดับสูงอยู่ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยตัว ในไม่ช้าเย่เทียนก็พบคิงคองกระดูกเพชรคิงคองกระดูกเพชรมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวพวกมันแข็งแกร่งมากด้วยพรสวรรค์ของมันมันสามารถทำให้นักรบผู้เชี่ยวชาญสามคนที่ร่วมมือกันถูกกดดันจนต้องถอยออกไปอย่างต่อเนื่อง กระดูกของคิงคองกระดูกเพชรนั้นนั้นแข็งแกร่งเกินไปแม้ว่านักรบผู้เชี่ยวชาญจะโจมตีใส่มันสุดกำลังก็ยังไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับผิวหนังของมันได้ ฝ่ามือของมันสามารถบดขยี้อาวุธเวทของนักรบผู้เชี่ยวชาญจนแหลกละเอียดได้ในพริบตา พรสวรรค์กระดูกเพชรระดับสูงช่างน่ากลัวจริงๆทันใดนั้นเย่เทียนก็แอบคัดลอกพรสวรรค์กระดูกเพชรระดับสูงของคิงคองกระดูกเพชรสองตัวจากนั้นเขาก็เลิกให้ความสนใจมัน หลังจากนั้นไม่นานนักรบผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ถูกฆ่าตายจำนวนนักรบผู้เชี่ยวชาญก็ลดลงอย่างรวดเร็ว นักรบผู้เชี่ยวชาญกลุ่มนี้พ่ายแพ้แล้วเย่เทียนแอบส่ายหัวอย่างลับๆแต่เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์ทั้งห้าคนไม่ได้สนใจชีวิตของนักรบผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เลยตราบใดที่พวกเขาสามารถฆ่าสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าได้ทันเวลาสัตว์อสูรระดับสูงตัวอื่นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีก ส่วนนักรบผู้เชี่ยวชาญจะตายหรือไม่นี่คือสิ่งที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ยิ่งมีนักรบผู้เชี่ยวชาญตายมากเท่าไหร่พวกเขาจะยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น รีบใช้สิ่งนั้นเร็วเข้าเจ้าพวกโง่นั้นคงจะทนไม่ไหวแล้วถ้าพวกมันตายกันหมดพวกเราก็ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรจำนวนมากปรมาจารย์คนหนึ่งรีบกล่าวผ่านกระแสจิตปรมาจารย์อีกคนพยักหน้าและรีบหยิบสิ่งของที่คล้ายกับเข็มฉีดยาออกมาวินาทีต่อมา เขาพุ่งเข้าหามังกรสายฟ้าและปักเข็มฉีดยาแทงทะลุหนังของอสูรมังกรสายฟ้าอย่างรวดเร็ว การป้องกันของอสูรมังกรสายฟ้านั้นแข็งแกร่งมากมันมีพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับเริ่มต้นแต่ปลายเข็มนี้มันถูกสร้างขึ้นจากโลหะพิเศษบวกกับพลังปราณมันจึงมีพลังมากพอที่จะเจาะทะลุร่างของมังกรสายฟ้าได้ ในกระบอกฉีดยามียาสลบชนิดพิเศษซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยสมุนไพรสมบัติสวรรค์หลายชนิดประสิทธิภาพของมันสามารถสร้างผลกระทบกับสัตว์อสูรชั้นยอดเกือบทุกชนิด เว้นเสียแต่ว่ามันจะเป็นสัตว์อสูรที่มีพรสวรรค์ที่สามารถต้านพิษได้ สำเร็จแล้ว ปรมาจารย์ทั้งห้ากล่าวด้วยความตื่นเต้น ในความเป็นจริงพวกเขาเตรียมเข็มฉีดยาไว้หลายกระบอก ซึ่งทั้งหมดถูกเก็บไว้ที่ปรมาจารย์ที่มีพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้นเดิมที่พวกเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จในคราวเดียวแต่ไม่คาดคิดว่าสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าตัวนี้จะโจมตีโดยไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน ไม่ไกลนัก เย่เทียนเห็นฉากนี้แล้วว่าไม่ได้ที่จะพยักหน้า ที่แท้พวกมันไม่ได้ต้องการล่าอสูรมังกรสายฟ้าตั้งแต่แรกแต่พวกมันต้องการจับสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าตัวนี้ปรมาจารย์หลายคนก็หารายได้จากการจับอสูรระดับสูงเช่นนี้เหมือนกันซึ่งในฐานทะเลมันสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งยิ่งเป็นที่ต้องการอีกทั้งมังกรสายฟ้าที่ยังไม่โตเต็มวัยตัวนี้มูลค่าของมันไม่อาจจะจินตนาการได้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกมันถึงทุ่มเทมากมายขนาดนี้ หากจับได้สำเร็จอย่าว่าแต่การเสียสละนักรบผู้เชี่ยวชาญหนึ่งร้อยคนเลยแม้แต่การต้องเสียสละนักรบผู้เชี่ยวชาญนับ หนึ่งพัน คนก็ยังคุ้มค่า เมื่อสามารถควบคุมเจ้าราชาอสูรน้อยตัวนี้ได้แล้ว ก็เท่ากับว่าครอบครองสัตว์อสูรระดับราชาในอนาคตมันเพียงพอที่จะทำให้ตระกูลเล็กๆกลายเป็นตระกูลใหญ่ได้ แม้แต่เย่เทียนก็ใช่ว่าจะซื้อมันได้ แต่เย่เทียนไม่มีความคิดที่จะจับเจ้าราชาอสูรน้อยตัวนี้ อย่างแรกเขายังไม่ขาดแคลนเงินและแน่นอนว่าการจับเจ้าราชาน้อยตัวนี้จะต้องไปล่วงเกินสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งตัวอื่นๆอย่างไม่ต้องสงสัย การจับสัตว์ราชาอสูรน้อยตัวนี้ไป ราชาสัตว์อสูรที่แท้จริงจะต้องโกรธเกรี้ยวอย่างแน่นอน ว่ากันว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนสัตว์อสูรระดับราชาที่ยังเยาว์วัยตัวหนึ่งถูกจับได้ทำให้สัตว์อสูรระดับราชาที่น่าสะพรึงกลัวตัวหนึ่งโกรธเคือง มันนำพากองทัพสัตว์อสูรและสัตว์อสูรชั้นยอดจำนวนนับไม่ถ้วนบุกโจมตีฐานทะเลมันจนเกือบจะทำลายฐานทัพทะเลมันได้ ในสงครามครั้งนั้นส่งผลให้ราชาฉีฟงต้องตายในสนามรบ รวมไปถึงจอมยุทธระดับราชาอีกไม่น้อยกว่าห้าคนและยังมีปรมาจารย์ที่ต้องตายอีกนับไม่ถ้วน แม้ว่าสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าตัวนี้จะอ่อนแอแต่การยั่วยุสัตว์อสูรราชาตัวหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาในตอนนี้ไม่แน่ว่าบางทีเมื่อราชาอสูรน้อยตัวนี้ถูกขายออกไป กองทัพสัตว์อสูรอาจปรากฏขึ้นอีกครั้ง ตัวเขาอาจจะถูกเพ่งเล็งและกลายเป็นที่ระบายความโกรธของสัตว์อสูรเหล่านั้นไปด้วย ดังนั้นแม้ว่าเขาจะฆ่าสัตว์อสูรระดับราชาแต่ก็ไม่สามารถนำมันกลับไปที่ยังฐานทัพ ทะเลมารเย่เทียนคิดว่าทั้งห้าคนนี้มีความกล้าหาญอย่างแท้จริงกล้าที่จะจับราชาอสูรที่ยังไม่โตเต็มวัยเช่นนี้แน่นอนว่าทั้งห้าคนอาจจะคิดนำมันไปขายที่ฐานทัพอื่นก็เป็นได้ เพียงไม่นานมังกรสายฟ้าก็ไม่สามารถทนผลของยาสลบได้อีกต่อไปมันล้มลงกระแทกพื้นอย่างรุนแรง เมื่อเห็นฉากนี้ปรมาจารย์ทั้งห้าก็ตื่นเต้นอย่างมากจัดการสัตว์อสูรตัวอื่นให้หมดก่อนปรมาจารย์ทั้งห้าเริ่มสังหารสัตว์อสูรระดับสูงทันทีหลังจากนั้นไม่นานสัตว์อสูรระดับสูงเกือบทั้งหมดก็ถูกสังหารจนหมดสิ้นเหลือสัตว์อสูรระดับสูงเพียงไม่กี่ตัวที่หนีรอดออกไปได้ พวกเรารอดแล้วนักรบผู้เชี่ยวชาญที่แขนหักคนหนึ่งตะโกนออกมาด้วยความยินดี แต่ก่อนที่เขาจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกดาบเล่มหนึ่งก็ตัดลากคอของเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะตายเขาเห็นเงาร่างที่คุ้นเคยน่าแปลกใจที่เป็นหนึ่งในห้าปรมาจารย์ที่ชักชวนพวกเขา น่าเสียดายที่เขาตายแล้วเขาไม่มีโอกาสถามปรมาจารย์ผู้นี้ว่าทำไมถึงต้องฆ่าเขา นักรบผู้เชี่ยวชาญที่เหลือต่างหวาดกลัวอย่างถึงขีดสุดพวกเขาคาดการไว้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ข้าไม่ต้องการเงินห้าพันล้านแล้วปล่อยข้าไปเถอะข้ามาจากตระกูลหงของฐานทะเลมารถ้าพวกเจ้าฆ่าข้าตระกูลหงจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปแน่ ข้ายังไม่อยากตายได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะไม่ว่าผู้ฝึกยุทธเหล่านี้จะอ้อนวอนข่มขู่หรือขอร้องเช่นไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของปรมาจารย์ทั้งห้าได้ ไม่ว่าพวกเจ้าจะภูมิหลังเช่นไร เรื่องพวกเราจับสัตว์อสูรมังกรสายฟ้าได้ก็มิอาจปล่อยให้แพร่งพรายออกไป ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหมดต้องตายอยู่ที่นี่ ปรมาจารย์คนหนึ่งกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่า อากกก นักรบผู้เชี่ยวชาญที่เหลือต่างแยกกันหลบหนีไปคนละที่คนละทาง อย่างไรก็ตามปรมาจารย์ที่มีพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้นเริ่มเคลื่อนไหวและสังหารผู้ฝึกยุทธเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายเหลือแต่เพียงเย่เทียนคนเดียว เจ้าหนูเจ้ามีพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้น ไม่แน่ว่าเจ้าอาจจะมีโอกาสหลบหนีรอดไปก็ได้ทำไมเจ้าถึงยังไม่หนีล่ะ ปรมาจารย์ทั้งห้ามองเย่เทียนด้วยความอยากรู้อยากเห็น เย่เทียนเปิดปากและเผยให้เห็นฟันขาวบริสุทธิ์ของเขา เขาพูดอย่างไร้เดียงสาว่า เพราะข้าสามารถฆ่าพวกเจ้าได้